สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บ้านศรีวิไล FC หลาน้อยธิดาลาว วันนี้เราจะมา อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ บ้านศรีวิไลว่าเป็นยังไงไปยังไงมั่งพาอีหลาไปใส่แนวมื้อนี้วันนี้เนาะพ่อภูพาอีหลาธิดาลาวไปกราบ พ่อ ดาวบันดอนไปหาพ่อดาวบันดอนที่ศาลแม่ฮันนี่เนาะแล้วก็ พาอีหลาไป รับลิขสิทธิ์จากพ่อดาวบันดอน แล้วเข้าไปดูบรรยากาศกันค่ะ
กันนั่นก็ผู้เป็นบ่าวน้อยคุณแม่ว่า
ให้คุณตาจับหัวให้ด้วย ให้คุณตาจับหัวให้ด้วย
เสียงดีพอแล้วดี
เออเสียงพอแล้วดี
พอแล้วดี
เออเสียงพอแล้วดีเนี่ยพอ พอแล้วดี
พอแล้วยอมก็แต่ยังพูดตะกี้เพิ่นไปเห็นกันนั่นต้องเพิ่นเลาะนั่นเพิ่นล่ะเพิ่นก็โอ้ย แม่จำได้ตอนนั้นน้อยๆอยู่ไปบ้าน
นี่ลูกสาวเสียงดี
เป็นมาเป็น ผู้นี้เป็นลูกอีพอแล้วมันผู้นี้เป็นหลานเนี่ยมัน เป็นหลานเนี่ยมัน
หลานเดียวหลานน้อยหลานน้อยหลานน้อย
แล้วก็ พอได้ยินอยู่ได้อันนั้นแหละแล้วเปิดให้ฟัง
หลานน้อย
ห้องไหว้ได้
เป็นทั้งลูกทั้งหลาน
ที่รักที่เมตตา ได้มาไล่เงินล้านดูดูเด้อล่ะเด้อ
แม่ฮันนี่เพิ่น อยากให้มีผู้มาสืบสานเนี่ยเพิ่นอยู่แล้วล่ะ ตายายพาไปบายบัดนี้
เอ้ย เพิ่นมาขอ คนเฮาคันบ่นั่นอีหลีก็บ่ได้มาหา คืออยากได้ อยากเป็น อยากร้องคือ ขอ ร้อง เพลง คือว่าเป็นตำนานของเจ้าแล้ว มาที่นี่เราอยากขอเลียนแบบ ใช่ไหม แม่นบ่ จ้านั่นน่ะก็บอกว่าจังซั่น เออบาดที่นี่แม่ก็มาขอให้เด้อ เบิ่งเป็นจังไดก็ได้ ขอนำ ว่าให้หลานนี่หลานน้อยธิดาลาวนี่ ให้ได้โด่งได้ดังให้ได้ อันใดก็ให้คล่องๆง่ายๆ
วอนพี่มีรักเดียวใจเดียวให้คนลือลั่น หัวใจอย่าได้แบ่งปันร้อยพันหญิงงามต ตื้อ รักเดียวให้โลกเขาลือ ผู้ชายใจซื่อมีพี่เท่านั้น วอนพี่รักจริง อย่าเชื่อที่ใครเขาปั่น วอนพี่ให้รักฉัน ทุกวันเช้าเย็นเต็มเปี่ยม รักแท้ใช่รักเทียมเทียม ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมหวังหลอกลวงกัน
แล้วก็ไอ้ผู้ที่หลังจากไปหาพ่อดาวบ้านดอนเนาะเพิ่นก็ให้มอบลิขสิทธิ์เพลงให้แล้วก็เพิ่นก็ให้พรอีหลาแล้วก็รับเป็นหลานเป็นหลานแล้วก็พี่สาวแม่ฮันนี่ คนที่แม่ฮันนี่เอิ้นว่าแม่ ได้พาอีหลาธิดาลาวขึ้นไปได้ ขอไปพูด ไอ้กับแม่ฮันนี่เพื่อสิแบบบอกกล่าวว่าเออขอเป็นลูกเป็นหลานให้แม่ฮันนี่ช่วยเบิ่งแยงกันนั่นแหละคนนี่แหละคือเป็นพี่สาวแม่ฮันนี่คนที่แม่ฮันนี่นับถือเอิ้นว่าแม่เป็นคนอีกคนหนึ่งค่ะ แล้วคลิปต่อไป เพิ่นพี่สาวแม่ฮันนี่เพิ่นก็พา อีหลาธิดาลาวไปบ้านแม่ฮันนี่พี่น้องไปบ้านที่แม่ฮันนี่เคยอยู่ตั้งแต่ ใดเท่าใดเพิ่นก็พาไปเบิ่งบ้าน ไปเบิ่งจุดที่ว่ามีคนเอามาถวายมาหยังเดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพบรรยากาศภายในบ้านแม่ฮันนี่กันค่ะ
ของอีแม่ก็ได้
เว้าเอา
ถ่ายรูปกับแม่ฮันนี่หน่อย
อ๋อได้แล้วอ๋อ โอ้เนาะนี่เนาะโหเพิ่นเนาะ
บ่คิด
เพิ่นใหญ่แล้วนั่นแม่นแล้วครับ โอ้เนี่ยเพิ่นไง สุดแม่ฮันนี่เพิ่นเอามาเก็บไว้ เป็นพิพิธภัณฑ์ครับป๊าดที่โต
เป็นชุดที่เพิ่น
ชุดที่เพิ่นเอามาถวาย
นั่นมันแม่ว่ามันบ่งามปานใดนี่
โอ้ยงามนะแม่เอ้ย
มันก็ใหญ่กว่าอีหล่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่แม่ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
เขาเจ้าเอามาถวายเขาเจ้าถือเลขเขาเจ้า
เบิ่งนะชุดนี้กับชุดนี้
มางาม
งามครับ สุดที่เพิ่นเคยใส่ได้มีไว้บ่นี่แม่ให้ลูกหลานได้เห็นเนี่ยโอ้ยบ้านหลังนอก
กำลังบอกนี่
โอ้ เฮ็ดได้สิได้เห็นเนาะสุดที่เพิ่นเคยใส่เนาะ
ผู้นั้นเป็นน้องสาวข่อย ต่อเขาใหม่เข้าไป
อืม
อันนี้มีแต่ได้มาใหม่ ซุ้มชุดแต่เพิ่นเป็นนักร้องนั่นอยู่บุญหมด
อ๋อ
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นได้สิเฮ็ดตู้เสื้อผ้า
อืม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 
พิพิธภัณฑ์
อืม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 
เนี่ย
โอ้จังซั่นดอกเนาะ
ได้มาแต่วัดหมู่ข่อยเอามาไว้
อืม
ยามลูกหลานมาอยากแต่งหน้าแต่งตานางนั่นเราก็แต่งให้
อืมเอา ได้เห็นแล้วบรรยากาศ
โรงเรียน
สาธุเด้อแม่
บัดยามมันนั่นมาจังมายามย้ายจังมา
ครับผม
มาเบิ่งว่าสิได้สุดใด
<laughs> ครับแม่
อันนี้มีแต่นี้
เอ้ยเราผู้งามครับ ผู้ดีแฮง
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้เนาะก็คือได้จดลิขสิทธิ์ก็คือพ่อดาวบ้านดอนได้มอบลิขสิทธิ์เพลงให้พ่อภูได้ไปทำมาหากินพ่อภูเพิ่นก็ได้ถือเพิ่นจนได้โพสต์ว่าได้รับมรดกจากพ่อดาวบ้านดอนพุ่นล่ะเพื่อสิให้พ่อภูกับธิดาลาวเอาไปสืบสานต่อเพลงแม่ฮันนี่แบบอย่างถูกต้องตามลิขสิทธิ์ทุกอย่างเป็นลิขสิทธิ์ของบ้านปู่ศรีวิไลแล้วต่อไปนี้เนาะของเพื่อสืบสานต่อยอดสืบสานเสียงแม่ฮันนี่เพลงแม่ฮันนี่ต่อไปก็คือผ่านโดยน้องธิดาลาวเป็นไปตามลิขสิทธิ์แล้วก็บรรยากาศก็ตามที่เห็นคือพ่อดาวบ้านดอนก็ให้พรเนาะให้พรทั้งพ่อภูทั้งอีหล่าแล้วก็ขอให้ปังๆแล้วก็แม่พี่สาวแม่ฮันนี่พี่สาวใหญ่เพิ่นพู้นล่ะจนเพิ่นคนที่เพิ่นนับถือจนเอิ้นว่าคนเนี้ยเป็นแม่ก็ได้พาธิดาลาวเนาะพาขึ้นไปบอกไปกล่าวที่ศาลแม่ฮันนี่ว่าเออลูกคนนี้มาขอเป็นคือตามคลิปตามภาพที่บอกไว้พี่น้องหลังจากนี้ก็ขอให้อีหล่าธิดาลาวดังๆปังๆคือแม่ฮันนี่ให้มีคนนิยมชมชอบคือแม่ฮันนี่เนาะให้ดังๆปังๆเพราะว่าเพื่อที่แบบจั่งใดล่ะคือนางก็ตั้งใจนางก็มักอยู่แล้วนะก็ขอให้หลังจากนี้ไปก็ได้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเนาะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวศรีวิไลในครอบครัวอีหล่าธิดาลาวก็ขอให้ยอดวิวบ่ว่าเพลงใดก็ดังก็ตามที่อีหล่าเอามาร้องก็ขอให้โด่งดังคือเพลงของแม่ฮันนี่ดั้งเดิมคือกันเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็หวังว่าจะได้เบิ่งเร็วๆนี้แหละพี่น้องถ้าผู้ใดบ่ทันติดตามฝากกดติดตามไว้นำเด้อฝากกดติดตามเพื่อมีข่าวสารอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ฟังกันอยู่เรื่อยๆเนาะสำหรับวันนี้ก็ขอลงคลิปไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ